สวัสดีค่ะ วันนี้ปอก็จะพาทุกๆคนไปทำความรู้จักเนินมะปราง กุ้ยหลินเมืองไทยสองกันนะคะ ตามรอย เอ็ม วี เพลงดังณหน้าทอง รวมไปถึง สี่ จุดเช็คอินกินเที่ยว ลองมาออกเดินทางเปิดประสบการณ์ใหม่ๆไปพร้อมกับเรากันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอำเภอเนินมะปรางกันก่อนนะคะ อำเภอนี้เป็นอำเภอเล็กๆ พื้นที่อำเภอเนินมะปรางเดิมเป็นป่าดงดิบ เต็มไปด้วยต้นไม้และสัตว์ป่า ห่างไกลจากผู้คน ต่อมามีกลุ่มคนจากอำเภอนครไทย อำเภอด่านซ้าย และอำเภอหล่มสัก อพยพย้ายถิ่นฐานเดิมเข้ามาตั้งรกรากบริเวณตำบลบ้านชมพู ตำบลบ้านมุง ตำบลวังโพรง และตำบลไทรย้อยค่ะ จากนั้นก็ยังขยายถิ่นฐานที่ทำกินไปที่ตำบลวังยาง ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก และกลายเป็นอำเภอเนินมะปรางในที่สุดค่ะ อำเภอเนินมะปรางนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัด ใช้เวลาในการเดินทางเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ปอก็จะพามาเที่ยวที่บ้านมุงดินแดนกุ้ยหลินเมืองไทย จุดนี้นะคะนับเป็นจุด signature ของที่นี่ ใครที่มานะคะ ก็ต้องมาเช็คอิน อย่างเช่นการทำ เอ็ม วี เพลงณหน้าทองของคุณโจอี้ภูวศิษฐ์ที่ปอมาตามรอยวันนี้นะคะ ซึ่งพี่เขานะคะได้มีการมาถ่ายทำ เอ็ม วี ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปอจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อไปดู เอ็ม วี เพลงเต็มของเขากันได้เลยค่ะ บ้านมุงนะคะ นับเป็นดินแดนกุ้ยหลินเมืองไทยที่นี่นะคะ เป็นเขตอนุรักษ์ภูเขาหินปูน อายุ สามร้อยหกสิบ ล้านปี ที่นี่นะคะ เชื่อกันว่าเคยเป็นท้องทะเลมาก่อน เลยทำให้มีภูเขาหินปูนแปลกตามากมายเกิดขึ้นค่ะ ช่วงเช้านี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปวัดบ้านมุงกันค่ะ ซึ่งระยะทางจากอำเภอเนินมะปรางมายังวัดบ้านมุง ระยะทางเพียง เจ็ดจุดหก กิโลเมตร หรือประมาณ สิบสาม นาทีค่ะ นะคะ ก็จะเป็นบริเวณภายในรอบๆวัดบ้านมุงนะคะ วัดบ้านมุงเป็นวัดเก่าแก่ประจำตำบลตั้งอยู่ในบริเวณใกล้ๆเขาหินปูนนะคะ นอกจากนี้ยังมีถ้ำหลวงพ่อบุญมีที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชปูนปั้น ให้เราเข้าไปกราบไหว้รวมถึงมีหินงอกหินย้อย ที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอเนินมะปรางค่ะ และก็ยังเป็นจุดชมฝูงนกค้างคาวที่สวยงามและเด่นชัดที่สุดอีกด้วย ใครที่มีโอกาสนะคะ ก็ต้องไปชมให้ได้เลยค่ะ ทำบุญเสร็จแล้วต้องต่อด้วยน้ำตกเลยค่ะ เราจะพาไปที่น้ำตกขุนห้วยเทิน น้ำตกนี้นะคะจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเนินมะปรางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ให้มุ่งหน้าไปทางตำบลบ้านมุง เมื่อถึงบริเวณโรงเรียนวัดบ้านมุง ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยแลนด์มาร์คค่ะ อีก สาม กิโลเมตร ก็จะถึงตัวน้ำตกนะคะ นี่นะคะปอมาถึงแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากทุกคน รอบๆก็เต็มไปด้วยป่าไม้เขียวขจีเต็มไปหมดเลยนะคะ ทางเข้าก่อนจะถึงน้ำตกนะคะ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำตกขุนห้วยเทิน เป็นน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าเขากำเนิดจากสายน้ำในฤดูฝนที่ไหลลงมาจากภูเขาหินปูนนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆในบริเวณน้ำตกขุนห้วยเทิน อยากจะบอกว่าน้ำที่นี่เย็นแล้วก็ใสมากนะคะทุกคน แต่เสียดายปอไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะคะ ไว้มีโอกาสหน้าปอจะมาอีกแน่นอนค่ะ เล่นน้ำตกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเติมพลังกันก่อนเนาะ มื้อนี้นะคะ เรามาฝากท้องด้วยนี่ค่ะ ส้มตำนั่นเองนะคะ ส้มตำที่นี่ราคาไม่แพงนะคะ ครกละแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น รวมไปถึงในร้านนะคะ ยังมีบริการ ไวไฟ ฟรีอีกด้วยค่ะ สถานที่สุดท้ายที่ปอจะพาไปวันนี้นะคะ นั่นก็คือต้นไม้รูปหัวใจนะคะ จะอยู่ที่จุดชมวิวเนินมะปรางค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ จากอำเภอเนินมะปรางไปยังจุดชมวิวที่บ้านสวนชมวิวภูรักไทย ใช้ระยะทางเพียง สามสิบสี่ กิโลเมตร หรือใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบเอ็ด นาทีค่ะ นี่นะคะปอก็มาถึงแล้ว บ้านสวนชมวิวภูรักไทยนะคะ มีการเก็บค่าเข้าชมเพียงท่านละ สิบ บาท ส่วนเด็กเล็กนะคะ เข้าฟรีค่ะ ทุกคนปออยากจะนำเสนอมากๆ นั่นก็คือต้นไม้รูปหัวใจค่ะ นับเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอเนินมะปรางนั่นก็ว่าได้นะคะ ตั้งอยู่ในบ้านสวนชมวิวภูรักไทย หนึ่งในโฮมสเตย์ของหมู่บ้านรักไทย ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เปิดให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ รวมถึงยังมีพิกัดสุดฮิตอย่างการนั่งชิงช้าชมวิวสวยๆ ตรงบริเวณต้นไม้รูปหัวใจที่ปอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ และสามารถชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาไปเลย คู่รักนะคะก็จะพากันมาถ่ายรูปเช็คอินสถานที่แห่งนี้นะคะ คนที่ไม่มีคู่ก็มาได้นะคะ แต่ก็จะเหงาหน่อยๆ แล้วก็ไม่มีคนจับชิงช้าให้นะคะ ทุกคนค่ะ มากันเยอะๆนะ เพลงหน้าหน้าทองของคุณโจอี้ภูวศิษฐ์ที่ปอมาตามเราวันนี้นะคะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว